ผมไม่เอาเด็ก ผมเอา
ชิมไหมชิมไหมมานี่ ให้ชิมอันหนึ่งนั่งไว้นี่ อย่ามานี่นั่งนี่นี่นี่
ได้
มะนาวน้ำผึ้งก็เพราะว่าที่นี่ปลูกมะนาวเยอะเนาะ ป้าตังเงี่ยมประธานกลุ่มเราก็เลยต่อยอดตัวนี้ขึ้นมาให้ลูกค้าได้ลองทาน อยากราดเลยลูกข้อดีของมะนาวพันธุ์นี้คือมันไม่มีเมล็ดเนาะตาเฮตี
ช่วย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 
ข้อดีของมะนาวพันธุ์นี้คือมันเปรี้ยว
เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวแน่นอนนะครับอ่ะลองทานดูครับผม
มันเลยอยู่จุดที่ว่าพอมันไม่ใช่มันอยู่จุดที่ เป็นอันนี้เหรอมันจะออก
แอนแอน
เนี่ยครับ
แอน
ลูกของมัน
เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวปากยังไม่ทันกินเลยเนี่ย
ไปลองเลย
ทำเสียงเหมือนเปรี้ยว
น้ำลายสอแล้วว่ะ
หน้าเปลี่ยนไหม
น้ำลายสอแล้วว่ะ
อ่ะขายยังคะ
อ้ำก่อนอ้ำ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 
เออหลายตะเกียบแล้วนะเนี่ย
น้ำลายสอแล้วว่ะ
ก็อร่อยเธอ
ไปลอง
ผมอ่ะ
ผมติดเปลือก
เจ้าผมครับ
ผมติดเปลือกนิดนึงครับ
เวอร์ไม่มีความเปรี้ยวเลย
ผมไม่ชอบกินเปรี้ยว
ไปไหนลูก
อืม
ลุงชิมแล้วยัง
หวานอ่ะ
หวานน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง เป็นมะเฟืองหวานนะครับเปลือก
ลงทางด่วนแล้วลูก ลูกลงทางด่วนนะ
ไงพี่
หวานด้วยตาหยีเลย
ไงพี่เล็ก ย่ายังไม่มา
ต้องกินแบบยังไงอ่ะ
กินเลย
เปลี่ยนใครล่ะ
ป้าก่อนเลยตอมเยอะมาก
จานนั้นอร่อยกว่ามันเหมือนใหม่กว่า
น้ำผึ้งมันเยอะนะ อืม
พี่กินมะนาวไหม
เออคือ เอาจานเนี้ย
ร้านนี้ไม่เหมือนกันเหรอเอากินแต่ตาชุดเดียว
เปรี้ยว
ถ้าติดผมเปลือกครับ
ต้องกินกินมันกิน ที่รักเธอห้ามกินมะเฟืองนะ
อืม
แต่น้ำผึ้งเนาะ
จอดยานี่
กินแล้วจริงเหรอ
ย้ำจอดให้เขาครับ เพราะการตรงเขาไปไป
มันจะฝาด
น้ำ
เปลือกใช่ฝาดเปลือก
อ่าติดเปลือก
ค่ะห้ามกินมะเฟือง ลืมไปเนี่ย
เป็นไงบ้างคะป้า เปรี้ยวเลยค่ะ ดูหน้าก่อนเลยเดี๋ยวดูอันนี้นะคะ
ผลไม้ตามฤดูกาล
พี่โจมาเร็วมา
เดี๋ยวดูอันนี้นะคะ
ตามฤดูกาลจริงๆน่าจะเป็นลองกองแล้วครับ
ต้องกินอันนี้ค่ะ ใหม่เหมือนกันค่ะคุณเทียมเหมือนกัน
ขอแต่น้ำผึ้งได้ไหมครับ
น้ำผึ้งเนี่ย
ฮะนี่ครับ
อ่าปากเลยมง
ฝาเนี่ยครับ
กินเป็นช็อต
ก็จะเป็นพวกตะลิงปิง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือมะนาวนะฮะมะนาว เราก็ทำการเอาน้ำผึ้งเทราดลงไป ทีเนี้ยเราก็ทำการชิมนะฮะว่ารสชาติเป็นไงแต่เขาบอกว่า เปรี้ยวสุดๆนะครับอ่าพี่แหม่มจัดก่อนครับ
อ่าขี้เหล็กครับ
นี่เป็นไงล่ะตาเหล่เลยไหม อ่ามา เรามากินกัน จะกินดีไหมเนี่ย
ปลายโคตรเปรี้ยวเลยปลายเปรี้ยวอ่ะ
ถ้าไม่น้ำลายไหลนะ ต่อว่าผมได้อื้อหือใครดูนะ
น้ำลายหยด
น้ำลายไหลหยด
น้ำลายไหล
ใส่จาน น้ำลายหยดใส่จานเนี่ย
เปรี้ยว
แล้วก็คือพอ
กดตั้งแต่แรก
เที่ยวเลย
เมมไม่มี
ลืมกดตั้งแต่แรก